อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยก่อตั้งราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด อาณาจักรสุโขทัยได้รับการสถาปนาขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เมื่อพ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบางยาง และพ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช ได้รวมกำลังกันขับไล่ขอมสมาดโขลนลำพง ออกจากดินแดนสุโขทัยได้สำเร็จ ซึ่งแต่เดิมกรุงสุโขทัยเคยมีผู้นำคนไทยปกครองมาก่อน คือพ่อขุนศรีนาวนามถม หลังจากพ่อขุนศรีนาวนามถมสิ้นพระชน ขอมก็ได้มายึดอำนาจการปกครองไป ดังนั้นทั้งสองพระองค์จึงมายึดอำนาจการปกครองคืน และได้สถาปนาให้พ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงสุโขทัย ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของราชวงศ์พระร่วงแห่งกรุงสุโขทัย และในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้มีการขยายอาณาเขตไปอย่างกว้างขวาง จนทำให้กรุงสุโขทัยเป็นปึกแผ่นมั่นคง ปัจจัยที่เอื้อต่อการสถาปนากรุงสุโขทัย หนึ่ง ขอมเริ่มเสื่อมอำนาจ ในพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด กษัตริย์ของขอมสิ้นสุดอำนาจการปกครอง ทำให้อาณาจักรขอมเริ่มอ่อนแอลง สุโขทัยจึงสามารถสร้างราชธานีได้สำเร็จ สอง ความเข้มแข็งของผู้นำ คือพ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมือง ตลอดจนความสามัคคีของคนไทย ทำให้สามารถต่อสู้กับทหารขอม จนกระทั่งได้รับชัยชนะ และประกาศตนเป็นอิสระ ไม่ต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมอีกต่อไป สาม คนไทยมีนิสัยที่รักความมีอิสระเสรี ซึ่งเป็นลักษณะนิสัยประจำชาติอย่างหนึ่งของคนไทย เมื่อพ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมือง มีนโยบายที่จะขับไล่พวกขอม จึงได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากคนไทยอย่างพร้อมเพรียง สี่ สภาพทำเลที่ตั้งของกรุงสุโขทัยที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยม ทำให้มีความสะดวกทั้งทางบกและทางน้ำ สามารถติดต่อกันกับเมืองอื่นๆได้ และไม่ต้องหวั่นเกรงกับการถูกปิดล้อมจากข้าศึก พระมหากษัตริย์ของสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงของอาณาจักรสุโขทัย และมีพระมหากษัตริย์ปกครองสืบต่อมารวมทั้งสิ้นเก้าพระองค์ ดังรายพระนามต่อไปนี้ หนึ่ง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง สอง พ่อขุนบานเมือง เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ สาม พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ และเป็นพระอนุชาของพ่อขุนบานเมือง สี่ พญาลือไทย เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ห้า พญางัวนำถุม เป็นพระอนุชาของพญาเลอไทย หก พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพญาลิไทย เป็นพระราชโอรสของพญาเลอไทย เจ็ด พระมหาธรรมราชาที่สอง เป็นพระราชโอรสของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง แปด พระมหาธรรมราชาที่สาม หรือสายลือไทย เป็นพระราชโอรสของพระมหาธรรมราชาที่สอง และ เก้า พระมหาธรรมราชาที่สี่ หรือบรมปาล เป็นพระราชโอรสของพระมหาธรรมราชาที่สาม ลักษณะการเมืองการปกครองของอาณาจักรสุโขทัย หนึ่ง การปกครองแบบปิตุราชา หรือพ่อปกครองลูก ระยะแรกของการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยมีจำนวนประชากรไม่มากนัก โดยเฉพาะสามรัชกาลแรกแห่งสุโขทัยตอนต้นที่มีคำนำหน้าพระนามว่าพ่อขุนได้ใช้รูปแบบการปกครองที่ยึดหลักความสัมพันธ์ของครอบครัว พระมหากษัตริย์ทรงวางพระองค์เป็นเสมือนพ่อของประชาชนที่มีความใกล้ชิดกับราษฎร ยามใดที่ราษฎรเดือดร้อน สามารถสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้ที่ประตูวังเพื่อร้องทุกข์ พระมหากษัตริย์สามรัชกาลแรกที่ใช้การปกครองแบบปิตุราชา ได้แก่ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนบานเมือง และพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สอง การปกครองแบบธรรมราชา ธรรมราชา หมายถึง พระราชาผู้ปฏิบัติธรรม หรือกษัตริย์ผู้มีธรรม ในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง มีกำลังทหารที่ไม่เข้มแข็ง ประกอบกับอาณาจักรอยุธยาที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ได้แผ่อิทธิพลมากขึ้น พระองค์ทรงเกรงภัยอันตรายจะบังเกิดแก่อาณาจักรสุโขทัย หากใช้กำลังทหารเพียงอย่างเดียว พระองค์จึงทรงนำหลักธรรมมาใช้ในการปกครอง โดยพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในด้านการปฏิบัติธรรม ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นอกจากนั้น พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมเรื่องไตรภูมิพระร่วงที่ปรากฏแนวคิดแบบธรรมราชาไว้ด้วย อาณาเขตการปกครอง อาณาเขตการปกครองในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีการขยายออกไปอย่างกว้างขวางที่สุด ได้แก่ ทิศเหนือมีอาณาเขตไปถึงเมืองหลวงพระบาง ทิศตะวันออกมีอาณาเขตไปถึงเมืองเวียงจันทร์และเมืองเวียงคำ ทิศใต้มีอาณาเขตไปถึงฝั่งทะเลจดเขตเมืองนครศรีธรรมราช และทิศตะวันตกมีอาณาเขตไปถึงเมืองหงสาวดี ลักษณะทางสังคมและศิลปวัฒนธรรมของอาณาจักรสุโขทัย กลุ่มคนในสังคมสุโขทัยแบ่งเป็นชนชั้น แต่ละชนชั้นแบ่งออกเป็นหกกลุ่มประกอบด้วย หนึ่ง ชนชั้นปกครองได้แก่ กษัตริย์ ราชวงศ์ชั้นสูง ขุนนาง สอง ชนชั้นใต้ปกครอง ได้แก่ไพร่และข้า สาม ชนชั้นนักบวชในศาสนา ได้แก่พระสงฆ์ ลักษณะทางเศรษฐกิจของอาณาจักรสุโขทัย การเกษตร อาชีพหลักของชาวสุโขทัย คือเกษตรกรรม ได้แก่ การทำนา ทำไร่ ทำสวน และการเลี้ยงสัตว์ พืชที่ปลูกมากคือข้าว รองลงมาเป็นผลไม้ เช่น มะม่วง มะขาม มะพร้าว หมากพลู เป็นต้น โดยพื้นที่เพาะปลูกที่สำคัญ ได้แก่บริเวณที่ราบลุ่ม ทางแถบเมืองศรีสัชนาลัย ชากังราว สองแคว และนครชุม พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นผู้ประดิษฐ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ที่เรียกว่าลายสือไทย สันนิษฐานว่าทรงดัดแปลงมาจากตัวอักษรขอมวัดและมอญโบราณ นับว่าเป็นมรดกอันยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมสุโขทัย อักษรไทยที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ขึ้น มีลักษณะการวางรูปตัวอักษรคือสระพยัญชนะจะอยู่บรรทัดเดียวกัน สระจะอยู่หน้าพยัญชนะ มีวรรณยุกต์เพียงสองรูปคือเสียงเอกและเสียงโท ในสมัยต่อมาได้มีการปรับปรุงโดยนำสระเขียนไว้ข้างล่างข้างบน ข้างหน้าและข้างหลังของพยัญชนะ เพิ่มวรรณยุกต์จนออกเสียงได้ครบ และได้มีวิวัฒนาการมาเป็นลำดับจนเป็นอักษรที่ใช้กันทุกวันนี้ และนี่คือเรื่องราวของอาณาจักรสุโขทัย ขอบพระคุณทุกแหล่งข้อมูล ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ